วันนี้วิสั่งพิซซ่าพายมาให้ทุกคนของ The Pizza Company ครั้งแรกของเขาปะเนี่ยที่ทำอะไรแบบเนี้ยและก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่จะได้กินพิซซ่าพายแค่เปิดมากลิ่นก็หอมเตะจมูกแล้วทุกคน อันนี้พิซซ่าพายหน้า cheesy ham ตอนแรกคิดว่าส่งผิดกลิ่นมันเหมือนเบเกอรี่มากเลยทุกคน อื้อหือนี่มันเกินไปแล้วอะผมไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลยเอาจริง คือมันจะเป็นแบบ texture พายข้างบนกรอบๆฟูๆอะทุกคน แล้วไส้ชิ้นโตนัวกับซอสฉ่ำๆอะแล้วชั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นแป้งนุ่มๆฉ่ำชีสอะ กินด้วยกันลงตัวมาก ผมบอกเลยว่าดี ดูไส้ทุกคนมันเยอะมากจนล้นทะลักอะ อื้อหือแล้วชีสโคตรจะฉ่ำเลย พอเรากัดไปแล้วมันจะเจอความกรอบฟูของพายอะทุกคน สัมผัสด้านล่างมันจะนุ่มๆ นี่คือครั้งแรกนะ แต่ทำถึงโคตรพิซซ่าพาย พายกรอบฟูไส้เกินหน้า ชีสเกินต้านนะโห ความอร่อยของพิซซ่าพายเขาจะมีอยู่สี่หน้านะทุกคน มีอันนี้นะ cheesy ham พิซซ่าพายหน้า beef burger พิซซ่าพายหน้าหมูเกาหลี spicy พิซซ่าพายหน้ากุ้งหมู spicy mayo
ไส้อย่างเยอะอะทุกคน
แต่ละหน้าเต็มๆเน้นๆเกินไปหมด ราคาเริ่มต้นแค่ 299 นะทุกคน ไปสั่งมากินเลยฮะด่วนๆที่ The Pizza Company 11 12 สั่งได้ทุกช่องทางพิซซ่าพายนะฮะมีถึงแค่วันที่ 30 มิถุนายนเท่านั้นทุกคน